มาต่อกันชุดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับข้อสอบ pre-test ของเบญจมราชูทิศปี 2566 นี้นะครับ เป็น8ข้อสุดท้ายแล้วเริ่มที่ข้อ 33 กำหนดให้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม และส่วนของเส้นตรง AO นี้นะครับขนานกับส่วนของเส้นตรง BC ตามรูปนะ มุม OCB มีขนาดกี่องศา OCB คือมุมไหนครับ OCB คือมุมนี้ เขียนไว้ก่อนทำเครื่องหมายไว้ก่อนคือมุมนี้ กี่องศา นะฮะโจทย์ให้อะไรมาบ้าง ให้สองเส้นนี้ขนานกันนะ AO กับ BC ขนานกัน จากข้อนี้เห็นว่าถ้าเราต้องการหามุม OCB ที่โจทย์ถามเนี่ยก็คือมุม x เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ ความรู้ของเส้นคู่ขนานนะครับหมายถึงว่าถ้าเราหามุมนี้ได้ เราก็จะรู้มุมนี้ เพราะ2มุมนี้รวมกันต้องเป็นไงฮะ มันเป็นมุมภายในของเส้นตัดถูกไหมฮะอันนี้คือเส้นขนาน1คู่แล้วนี่ OC ก็เหมือนกับเป็นเส้นตัดถูกไหมครับ มุมภายในด้านเดียวกันเนี่ย รวมกันต้องได้180องศาเสมอถูกไหมครับงั้นถ้าเรารู้มุมนี้เราก็หามุมที่เราต้องการได้ ส่วนมุมนี้หาได้ไหมฮะ เห็นว่า เขาให้มุมนี้มา252มุมกลับตรงนี้นะฮะ252องศาถูกไหมครับสำหรับมุมนี้ก็หาได้ถูกไหมเพราะว่ามุมรอบจุดใดๆเนี่ยรอบจุด O เนี่ยครับนี่เป็นจุด O ถูกไหมมุมรอบจุดใดๆจะเท่ากับ360องศาเสมอ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น มุมนี้ มุม AOC คือมุมนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเท่ากับ360ลบด้วย252ถูกไหมครับ นะ มุมนี้เท่ากับ360องศาลบ352มันจะเหลือมุมนี้นะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ8ตรงนี้0นี่1เหลือ108องศานะครับมุมนี้108 108งั้นเราก็หามุม x นี้ได้ถูกไหมเพราะ108บวกกับมุมนี้เท่ากับ180เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็คือ180ลบ108มันก็จะเหลือเท่ากับ เท่าไหร่ฮะ72องศานะครับ ตอบ นะอย่าลืมว่า ถ้ามันมีเส้นขนาน1คู่แล้วมีเส้นตัดเนี่ย OC เนี่ยเป็นเส้นตัดมุมภายใน ด้านเดียวกันมุมฝั่งเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยที่อยู่ภายในเนี่ยรวมกันได้180องศาเสมอนะ และมุมรอบจุดศูนย์วงกลมใดๆเนี่ยมุมรอบจุดใดๆก็เท่ากับ360เสมอนะครับ ข้อที่ 34 กราฟแสดงจำนวนอุบัติเหตุทางรถยนต์ของจังหวัดแห่งหนึ่ง ที่มีสาเหตุมาจากความประมาทในปี 2566 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคมดังรูปนะ อย่างเงี้ยเดือนมกราคมนะอันนี้ถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้เป็นจำนวนอุบัติเหตุนะครับ เขาบอกว่า จำนวนอุบัติเหตุเฉลี่ยเดือนละกี่ครั้ง เราต้องมาดูก่อนนะว่าแต่ละเดือนเป็นเท่าไหร่อ่านจากกราฟนะครับนี่เดือนมกราคมดูจากกราฟนะ15นะครับเขียนทับอีกทีนะจากตรงนี้ เดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้เป็น7นะครับ เดือนมีนาคม อยู่ตรงนี้พอดีก็คือ10เดือนเมษายนตรงนี้9นะครับ พฤษภาคม 13มิถุนายนตรงนี้ นี่5นี้7นะครับถูกแล้วนะ ส่วนเดือนกรกฎาคมก็3โอเคนี่เขาบอกว่าอุบัติเหตุเฉลี่ยคำว่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยแล้วก็คือเอาจำนวนข้อมูลที่เรามีทั้งหมดรวมกันนะค่าเฉลี่ยคือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนของข้อมูลถูกไหมครับ เฉลี่ยนะก็คือผลรวมของจำนวนข้อมูลหารด้วยจำนวนถูกไหมครับ อันนี้ผลรวมของจำนวนก็คือเราก็มารวมกันทั้งหมดเลย เอาค่าพวกนี้มารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลจำนวนข้อมูลของเรามีกี่จำนวนครับ นับเลยนะเดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคมทั้งหมดมี7นะครับ7เดือนก็7ข้อมูลถูกไหมครับจำนวนก็คือ7เพราะฉะนั้นเอาตัวเลขเนี่ย จำนวนตัวเลขอุบัติเหตุเนี่ยมารวมกันให้หมดและได้เท่าไหร่หารด้วย7นั่นคือค่าเฉลี่ย ของแต่ละเดือนถูกไหมครับ รวมกันที่ครับ15บวก7เป็น22 22บวก10เป็น32 32บวก9ได้41 41กับ13ได้54 54กับ2อันนี้อีก10เป็น64ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราได้64จำนวนข้อมูลรวมกันทั้งหมด64หารด้วยจำนวนข้อมูล จำนวนข้อมูลก็คือ7ถูกไหมฮะเรามี7จำนวน7ข้อมูลถูกไหมเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็จะเท่ากับก็หารเลยครับ7 7 9 63ถูกไหมฮะเหลือ1 7ประมาณ 9.1 กว่าๆนะครับดังนั้นเขาถามค่าประมาณถูกไหมฮะประมาณเดือนละกี่ครั้งก็ตอบประมาณ9ครั้ง นี่คือค่าเฉลี่ยนะครับเข้าใจนะครับ ไปข้อที่35จากรูป P Q R S P Q R S คือรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับจัตุรัสก็คือด้านเท่ากันทั้ง4ด้านนะ จงหาความยาวรอบรูปส่วนที่แรงเงาความยาวรอบรูปของส่วนที่แรงเงานะครับไม่ใช่พื้นที่นะข้อนี้อย่าลืมนะครับความยาวรอบรูปนะครับ ความยาวรอบรูปส่วนที่แรงเงาก็คือความยาวนี้ถูกไหมฮะ ลากให้สู่เส้นสีน้ำเงินนี้นะครับ ในส่วนที่แรงเงาส่วนแรกความยาวรอบรูปก็คือตรงนี้ถูกไหม ไหมครับ ส่วนรูปแรงงอรูปที่2คือส่วนนี้ถูกไหมความยาวรอบรูปของมันก็คือเราต้องเอาความยาวตรงนี้ บวก ตรงนี้นะแล้วก็ ส่วนโค้งนี้นะครับ นี่คือความยาวรอบรูปส่วนที่2ถูกไหม งั้นเราก็หาเลย ส่วนที่เรารู้แล้วก็คือเส้นตรงนี้ถูกไหมเพราะว่าสี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาว21ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง21ด้วยถูกไหมฮะ เขียนตรงนี้นะสีแดง ตรงนี้ก็คือ21นะตรงไหนที่รู้แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ด้านนี้ทั้งหมดนี้คือ21แต่มันต้อง ส่วนสีขาวเนี่ยแถบสีขาวเนี่ยนะครับมันจะกว้าง7ถูกไหมฮะเท่ากับตรงนี้ถูกไหมนี่หายไป7เพราะฉะนั้นตรงนี้จากเดิม21หายไป7ส่วนนี้ก็จะเหลือ14นะครับส่วนนี้ก็เหมือนกันนะมันเหมือนกับเป็นเศษ1/4ของวงกลมถูกไหมฮะนี่ก็เหมือนเป็นรูปวงกลมแบ่งเป็น4ภู ตรงนี้ก็14ด้วยถูกไหมครับ นะส่วนตรงนี้21นะทีนี้เหลือส่วนที่เป็นส่วนโค้ง ส่วนโค้งของรูปเล็กนี้ก่อนนะครับส่วนโค้งส่วนนี้ก่อนนะครับมันก็คือเป็นเศษ1/4ของวงกลมนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นส่วนโค้งนี้จะมีความยาวเท่ากับ เศษ1/4ของ เส้นรอบรูปวงกลมถูกไหมฮะถ้าเรามีวงกลมรอบรูปเป็นใส่อย่างนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นแค่1/4ของวงกลมไงความยาวตรงนี้ก็คือมันจะยาวแค่1/4ของความยาวรอบรูปวงกลม ความยาววงกลมก็คือ2พาย r เห็นไหม2คูณพายคูณด้วย r ที่เป็นรัศมีนะ เพราะฉะนั้น r วงกลมนี้ r คืออะไรฮะ14ถูกไหมฮะระยะตรงนี้ที่เป็นรัศมีของมันคือ14เพราะฉะนั้น2คูณเขาให้ใช้พาย22ส่วน7นะครับ22ส่วน7แล้วก็ r คือ14โอเคได้อะไรครับ ตัดไป7 2 14 2 4 4ได้88แสดงว่าส่วนนี้คือ88นะฮะ ต้องอย่าลืม1ส่วน4ด้วยนะฮะ วงกลมมันคือ88แต่ว่าของเราตรงนี้แค่1ส่วน4ส่วนโค้งนี้แค่1ส่วน4ของวงกลมนะ ก็1ส่วน4คูณ1ส่วน4คูณ88ก็จะเท่ากับ22ส่วนนี้22นะครับ ทีนี้เหลือส่วนโค้งส่วนนี้ส่วนโค้งส่วนนี้ก็คือเป็น ส่วนโค้งเป็น1ส่วน4ของวงกลมเหมือนกันใช่ไหมแต่วงกลมวงนี้วงใหญ่ขึ้นมาหน่อยถูกไหมมันก็คือวงกลมนี้นะ มันคือวงกลมขนาดนี้นี่วงกลมแบบนี้ เป็นวงกลมที่มีรัศมีเท่าไหร่ครับรัศมี ก็คืออย่างนี้ถึงนี่เลยถูกไหมครับนี่คือรัศมีของมันถูกไหมนี่แขนรัศมีของมันก็คือ21ถูกไหมรัศมี21แล้วก็มันก็เป็น1/4ของวงกลมที่มีรัศมีเป็น21ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเส้นรอบวงก็มันก็คือ2พาย คือ22ส่วน7 r ของมันก็จะเป็น21แล้วก็ส่วนโค้งมันเนี่ยเป็นแค่1/4ของส่วนโค้งรอบวงกลมก็เอา1/4ไปคูณ นะครับ คูณกันได้อะไร7 3 2ตัดเหลือ2 2เป็น11 11คูณ3ได้33นะ33โอเคนี้เราได้ความยาวของเส้นตรงแล้วก็ส่วนโค้งทั้งหมดแล้วดังนั้นความยาวรอบรูปของส่วนที่แรงเงาทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ครับส่วนนี้บวกทีละเส้นเลยนะส่วนนี้คือ21 21บวกกับเส้นนี้ถูกไหมครับเอารูปบนก่อน เส้นนี้ก็21และบวกกับส่วนโค้งตรงนี้ก็คือ33ใช่ไหมครับ นี่คือความยาวรอบรูปของส่วนแรงเงารูปที่1นะส่วนของแรงเงารูปต่อไปเส้นนี้14เอาบวกกันเลยแล้วก็ถามส่วนของแรงเงาทั้งหมดนะรอบรูปทั้งหมด บวกกับเส้นนี้14นะครับและบวกกับส่วนโค้งนี้22ก็รวมตัวเลขทั้งหมดเลยครับเท่าไหร่ครับ รวมด้วยความรวดเร็ว21บวก21เป็น42 42บวก33ได้เป็น75 75บวก14ได้เป็น89 89บวกกับ14 103 103บวก22ก็125นี่ฮะตอบ125เซนติเมตร โอเคนะครับ ข้อต่อไป จะเป็นข้อ ที่36ข้อ36จากรูปถ้าวงกลมแต่ละรูปมีเส้นผ่านศูนย์กลาง14เซนนะมีวงกลมเนี่ยวงกลมเขียวๆนี้นะครับวงกลม4วงแต่ละรูปมีเส้นผ่านศูนย์กลาง14นะครับและพื้นที่ส่วนที่แรงเงาก็ถามแรงเงาอีกแล้วตรงกับข้อใดส่วนที่แรงเงาคือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ ถ้าเราพิจารณาจากรูปเนี่ยส่วนที่แรงเงาคืออะไรฮะถ้าเราลองลากเส้นนะเวลาทำข้อแบบนี้ นี่ครับลองลากเส้นตรงนี้มาให้เป็นเส้นเป็นสี่เหลี่ยม ให้เป็นพื้นที่ที่เราคิดง่ายๆก็คือสี่เหลี่ยมหรือวงกลมอะไรแบบนี้ถูกไหม นี่ไหมมันก็คือสี่เหลี่ยมตรงนี้ลบออกจากสีขาวตรงนี้ถูกไหม ถูกไหมครับ ถูกไหมครับนี่ก็คือส่วนที่แรงเงาส่วนนี้ไง ถูกไหมฮะทั้งหมดนี้ก็คือสี่เหลี่ยมรูปนี้ลบด้วยสีขาวสองเสี้ยวนี้ซึ่งสีขาว2อันนี้รวมกันคืออะไรฮะมันแต่ละส่วนก็คือ1/4ของวงกลมถูกไหมนี่วงกลมอันนี้คือเห็นไหมแบ่งวงกลมเป็น4ส่วนเห็นไหมครับ เห็นไหมวงกลมนี้ถ้าเราแบ่งเป็น4ส่วน เห็นไหมอันนี้คือ1ส่วน4ใช่ไหมมันแบ่งได้เป็น4ส่วนไหมส่วนนี้ก็คือ1ส่วน4ของวงกลมถูกไหมฮะ ส่วนนี้ก็เหมือนกันก็คือ1ส่วน4ของวงกลมอีกถูกไหมรวม2ส่วนก็คือ1ส่วน2หรือว่าครึ่งหนึ่งของวงกลมถูกไหม คือครึ่งวงกลมเพราะฉะนั้นส่วนที่พื้นที่แรงเงาที่โจทย์ถามเนี่ยก็คือเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมนี้ลบด้วยครึ่งวงกลม นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหมสี่เหลี่ยมที่นั่นน่ะลบด้วย ครึ่งวงกลม นะครับ ใช่นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือสี่เหลี่ยมนี้คืออะไรความยาวคืออะไรครับเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลม14ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็คือรัศมีวงกลมจากนี้ถึงนี่ก็คือครึ่งหนึ่งก็คือ7ถูกไหมจากนี้ถึงนี่ก็คือ7ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ด้านนี้ทั้งหมดก็คือ14นั่นเอง จัตุรัสตรงนี้ก็คือ14นี่เองถูกไหมจากนี้ถึงนี่ก็คือรัศมีวงกลม2อันเหมือนกันก็คือเท่ากับ14ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ14คูณ14ถูกไหม พื้นที่ของมันด้านคูณด้าน14คูณ14ลบ เดี๋ยววงเล็บก่อน ลบกับครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมก็คือ1ส่วน2ถูกไหมครึ่งหนึ่งก็คือ1ส่วน2ของพาย r กำลัง2พายคือ22ส่วน7 r คืออะไรครับ r ก็คือ r ของวงกลมก็คือ7ถูกไหมฮะรัศมีวงกลมคือ7คูณ r กำลัง2ก็คูณ7 2ครั้งถูกไหม ตรงนี้ได้อะไร14คูณ14ได้ อะไรครับ14คูณ14 196ใช่ไหม ก็จะได้196 1นะ196ลบกับตรงนี้เท่าไหร่คิดตัด 2 11 7 77ถูกไหมครับ พื้นที่แรงเงาทั้งหมดก็คือ196ลบ77คำตอบคือ119ครับตอบข้อ2นะ ต่อไปข้อ37ให้หาพื้นที่แรงเงาอีกแล้วนะครับพื้นที่แรงเงาก็คือนี่ ข้อนี้เห็นไหมฮะถ้าเราแบ่ง เราต้องจินตนาการด้วยนะครับพอเห็นรูปมาแล้วเห็นไหมรูปนี้มันสามารถแบ่ง ถ้าเราลากเส้นแบ่ง สี่เหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่ให้เป็นสี่ส่วนเล็กๆเห็นไหมครับ ก็ตามส่วนที่แรงเงา เราจะเห็นว่าถ้าเราย้ายส่วนที่แรงเงาตรงนี้ย้ายออกมาโปะตรงนี้ พอดีถูกไหมครับ ถูกไหมตรงนี้ก็จะหายไปและตรงนี้ก็จะเต็มถูกไหม เห็นไหมครับเห็นไหมก็ย้ายสี่เหลี่ยมนี้เป็นแรงเงาเต็มเลย ใช่ไหมจะได้สี่เหลี่ยมหนึ่งรูป ตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเราย้ายส่วนนี้มาแทนที่ตรงนี้เห็นไหม มันเท่ากันพอดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้สี่เหลี่ยมนี้ เต็ม อีกหนึ่งรูปถูกไหม ถูกไหมฮะ สองอันนี้รวมกัน ก็คือเท่ากับครึ่งหนึ่งถูกไหมถ้าเนี่ยเหมือนกับเราแบ่งไอ้รูปใหญ่เนี่ยเป็น4ส่วนแล้วเรามี2ส่วนถูกไหม2ใน4ก็คือเป็นครึ่งหนึ่งถูกไหมฮะมันก็คือครึ่งหนึ่ง ของพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปใหญ่พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปใหญ่ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ16เซนถูกไหมฮะพื้นที่มันก็16คูณ16นะครับ เห็นไหมฮะได้อะไร8 8คูณ16ได้อะไรครับ8 6 4 8 128ถูกไหมครับ ตอบ นะ ข้อที่38บอกว่าตู้กับข้าวทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก2ตู้ ถ้าทาสีด้านนอกของตู้หลังที่1ทั้ง6ด้านใช้เวลา2ชั่วโมงและตู้หลังที่2มีขนาดความกว้างความยาวและความสูงเป็น2เท่าของตู้หลังที่1ถามว่าแล้วตู้หลังที่2ใช้เวลาทาสีเท่าไหร่ นี่ครับ ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมรูปทรงเราลองวาดก่อนรูปที่1เป็นอย่างนี้ นะ ตู้รูปที่1เป็นอย่างนี้สมมุติว่า มันมีกว้างยาวสูงถูกไหมนี่ด้านกว้างยาวด้านสูงแบบนี้3ด้านแบบนี้นะทาสีมันมีทั้งหมด6ด้านถูกไหมครับ ถูกไหมครับ6ด้านมันเป็นรูปกล่องอะทรงกล่องอะ6ด้านก็จะใช้เวลา2ชั่วโมงส่วนรูปที่2ก็บอกเป็น2เท่าหมดเลยขนาดมันทั้งความกว้างก็จะเป็น2เท่า ความยาวความสูงก็เป็น2เท่าหมดเลยถูกไหมฮะ ถูกไหมรูปที่2มี6ด้านเหมือนกันแต่ว่าแต่ละด้านน่ะ มันมีความกว้างความยาวเป็น2เท่าหมดเลยเพราะฉะนั้นแต่ละด้านเนี่ยจะมีพื้นที่เป็นกี่เท่าของรูปแรกครับสมมติรูปแรกเราให้ เป็น x ถูกไหมกว้าง x กว้างด้านละ x x x หมดเลยสมมติมันจะได้ง่ายหน่อยให้เท่ากันหมดเลยนะเป็นลูกบาศก์เลยเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ต้องเป็นอะไรฮะ ยาวเป็น2เท่าก็ต้องตรงนี้ต้องเป็น 2x ถูกไหม 2x ความสูงก็ต้องเป็น2เท่าของ x ก็เป็น 2x ความยาวก็เป็น 2x หมดเลย เพราะฉะนั้นพื้นที่ แต่ละด้านมันเป็นเท่าไหร่ครับ 2x คูณ2ก็ต้องเป็น4ถูกไหม 4x กำลัง2ถูกไหม ถูกไหม 4x 4คูณ x คูณ x ถูกไหมครับ แต่รูปเดิมเนี่ยมันก็คือ x กว้างคูณยาวก็คือ x คูณ x ถูกไหม ถูกไหม เราจะเห็นว่าพื้นที่แต่ละด้านเนี่ยพื้นที่ด้านนี้ของรูปใหญ่ของตู้ใหญ่เนี่ยมากกว่าตู้เล็กอยู่กี่เท่าครับ อันนี้ x คูณ x แต่อันนี้4คูณ x คูณ x เป็น4เท่าเห็นไหมฮะ เห็นไหมเป็น4เท่าแต่ละด้านเนี่ยจะเป็น4เท่าเลย เห็นไหมครับ นั้นมี6ด้านสมมุติของเดิมมีพื้นที่1ตารางเนี่ยนะครับมี6ด้านก็จะเป็น6ตารางเมตรถูกไหม ถูกไหม ของใหม่เนี่ยถ้าของเดิมมี1ตารางของใหม่จะกลายเป็น4เท่าเลยไงครับก็กลายเป็น4 4คูณ6ก็เป็น24เห็นไหมครับ แล้วมันเป็นกี่เท่าครับเป็น4เท่าใช่ไหมฮะ พื้นที่ผิวที่ต้องทาสีทั้งหมดเนี่ยมีพื้นที่เป็น4เท่าถูกไหมฮะตู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่เป็น4เท่าของตู้เล็กเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลา ก็เป็น4เท่าเหมือนกันถูกไหมครับของเดิมใช้เวลาทาสี2ชั่วโมงงั้นของใหม่ต้องใช้เวลาทาสี8ชั่วโมงนะครับเป็น4เท่านะ8ข้อที่ ต่อไปนะฮะข้อที่39เหลืออีก2ข้อครับ บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D A B C D เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับมี AD เท่ากับ DE AD คือด้านนี้AD คือด้านนี้นะเท่ากับ DE ถือว่าด้านนี้ กับด้านนี้เท่ากันนะครับ และเท่ากับ BC ด้วย กับด้านนี้ด้วย เท่ากับ14เซนถือว่าด้านนี้14เขียนไว้เขียนตัวเลขไว้นะครับ14ด้านนี้ก็14ด้านนี้ก็14ตามที่โจทย์บอกนะครับ AB เท่ากับ18 AB คือด้านนี้18ด้านยาวหน่อยนะครับ ถามว่าถ้าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ABED A B E D คือสี่เหลี่ยมรูปนี้สี่เหลี่ยมรูปคางหมูนี้นะ สี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับมีพื้นที่186เขียนไว้ รูปนี้186ตารางเซนแล้วก็ถามพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน ABCD คือถามรูปใหญ่มีพื้นที่เท่าไหร่ถามรูปใหญ่นี้ ถามรูปใหญ่ทั้งรูปเลยทั้งหมดนี้เลย นะครับ หาได้ไงฮะเรารู้พื้นที่ตรงนี้แล้วถูกไหมพื้นที่ที่โจทย์ถามก็คือพื้นที่สีน้ำเงินนี้ถูกไหม186บวกด้วย ตรงนี้ถูกไหมบวกด้วยสามเหลี่ยมนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาสามเหลี่ยมนี้ให้ได้ถูกไหมครับว่าเท่าไหร่แล้วก็บวกกับ ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้ที่มีพื้นที่186ซึ่งโจทย์บอกแล้วถูกไหม ทีนี้ตรงนี้เท่าไหร่จะหาพื้นที่สามเหลี่ยมนี้หาได้ไงครับ เราต้องรู้ด้านนี้กับด้านนี้ถูกไหมฮะ1/2คูณฐานคูณสูง เห็นว่าด้านนี้หาได้ไหมด้านตรงนี้ ด้านตรงนี้ก็คือความสูงของ สี่เหลี่ยมคางหมูถูกไหมครับ ถูกไหม อธิบายทีละอย่างนะสมมติว่าด้านนี้ยาว x นะครับ สมมติเป็น x นะครับเราหา x ได้ไงก่อน x ก็คือส่วนสูง พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูก็คือ1/2คูณสูงสูงก็คือ x ถูกไหมครับนี่เป็นความสูงดูให้ออกนะเป็นความสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ1/2คูณ x นะ แล้วก็คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานแล้วคู่ขนานคือด้านนี้บวกกับด้านนี้ถูกไหมครับด้านนี้คือ14ด้านนี้คือ18รวมกันเป็น32ถูกไหม1/2คูณ x คูณ32มันเท่ากับพื้นที่ซึ่งโจทย์ให้มาแล้ว186งั้นเราหา x ได้ถูกไหมครับ x ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้ตัดกันเหลือ16 16ย้ายมาหาร186ถูกไหม x ก็จะเท่ากับ186หาร16ได้เท่าไหร่ครับ186ตั้งหาร16 16 1 16 26 16 1เป็นเศษส่วนนะครับเอาเป็นเศษส่วนแล้วกัน มันไม่ลงตัวก็ให้ติดตัวเลขไว้ x ก็เท่ากับ186หาร16อย่างนี้ไปก่อนนะ ติดอย่างนี้ไปก่อนนะครับคือความสูงนี้นะคือ x ส่วนด้านนี้ล่ะ เราจะหาสามเหลี่ยม ECB เนี่ยเราต้องรู้ด้านนี้กับรู้ด้านนี้นะครับรู้ฐานกับสูงถูกไหมครับแต่ด้านนี้เท่าไหร่ครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานนี่เห็นไหมฮะด้านนี้18ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นด้านนี้ทำยาวทั้งหมดนี้ต้อง18ด้วยถูกไหมครับต้องเท่ากันถูกไหมฮะมันถึงจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานได้แต่ตรงนี้ถึงตรงนี้คือ DE เนี่ยยาว14แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะเหลือ EC อีก4ถูกไหม เพราะฉะนั้น EC คือ4ทีนี้พื้นที่ของ สามเหลี่ยม ECB สามเหลี่ยม ECB ก็เท่ากับ1ส่วน2คูณสูงให้สูงเป็น4แล้วกัน แล้วคูณกับฐานฐานก็คือ x นี้ถูกไหมฮะ x ก็คืออะไรฮะเมื่อกี้เราติดไว้186ส่วน16เห็นไหมเอาค้างไว้เดี๋ยวค่อยมาคูณ อะไรตัดก็ได้ครับ4 4 16 2กับ186ตัดได้เหลือ93นะครับ มันก็จะได้93ส่วน4ถูกไหมเหลือ93ส่วน4พื้นที่ตรงนี้93ส่วน4หารให้เสร็จเลย สังเกตคำตอบเป็นทศนิยมถูกไหมแสดงว่าเขาหารให้เสร็จเลย เอาเป็นทศนิยม93หารด้วย4 4 2 8 13 4 3 12เหลือ1ใส่จุดเริ่ม0 4 2 8 4 5 20ได้ 23.25 นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะ ECB เนี่ยคือ 23.25 นะครับ 23.25 นะ เพราะฉะนั้นมันรวมกับ186ถูกไหมเขาถามพื้นที่ทั้งหมดใช่ไหมฮะตรงนี้186บวก23คำตอบก็คือเอา186บวก 23.25 นะครับ นะบวกกับ 23.25 คำตอบไหมครับดูนี้อันนี้5 2 1มา9 10 2ได้209.25โอเคเราข้อ2ถูกแล้วนะข้อ2นะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่40มีพื้นที่แรงเงาอีกแล้วนะโจทย์ลักษณะอย่างนี้ชอบออกนะออกเยอะ จากรูปที่กำหนดให้ถ้า PQR เนี่ยเป็นจุดนะเขาว่าเป็นวงกลมที่มีรัศมี7หน่วยแสดงว่ามันเป็นวงกลมที่มี P เป็นจุดศูนย์กลาง Q เป็นจุดศูนย์กลาง R เป็นจุดศูนย์กลางรัศมี7หน่วยเท่ากันหมดเลยนะตามรูปนี้ นะครับ ก็ถามพื้นที่ส่วนที่แรงเงาแล้วบอกระยะนี้40ได้ไหมฮะพื้นที่ส่วนที่แรงเงาคืออะไร รู้ไหมฮะ เราเห็นว่าถ้าเราลาก อยู่แล้วนะเห็นรูปอย่างนี้ลากเส้นลากให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหม ลากรูปสี่เหลี่ยม คือเราก็จะได้สี่เหลี่ยมรูปใหญ่นี้ถูกไหม นี่ครับเป็นสี่เหลี่ยมรูปใหญ่ นี่นะสี่เหลี่ยมนี่แหละ PQ นี่แหละนี่เนี่ยรอบนี้เลยที่มีด้านนี้40ด้านนี้25ถูกไหม พื้นที่รูปใหญ่นี้ลบออกจากไอ้สีขาว3ส่วนเนี่ยสีขาวตรงนี้คือ1/4ของวงกลมถูกไหมนี่ รูปนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ1/4ของวงกลมและนี่อีก ครึ่งวงกลมแสดงว่าสีขาวทั้งหมด3ส่วนนี้เท่ากับวงกลม1วงพอดีเลยถูกไหมฮะ ตรงนี้ครึ่งหนึ่งตรงนี้ กับตรงนี้รวมกันอีกครึ่งหนึ่งถูกไหม ดูออกนะครับ แสดงว่าเราก็เอาพื้นที่สี่เหลี่ยม รูปใหญ่ลบด้วยวงกลม1วง ถูกไหมเท่ากับ พื้นที่แรงเงาที่เราต้องการพื้นที่สี่เหลี่ยมทั้งหมดคืออะไรฮะก็คือ40คูณกับ25ไงครับใช่ไหมกว้าง25ยาว40เนี่ยฮะ ลบกับพื้นที่วงกลมวงกลมของเราก็คือพาย r ยกกำลัง2 22ส่วน7 r เขาบอกว่า r คือ7หน่วยถูกไหมรัศมี7หน่วยถูกไหมคูณ7คูณ7โอเคตัด ไปเหลือ7คูณ14ได้ครับตรงนี้40คูณ25ได้ 1,000 ใช่ไหมครับ คูณด้วยความรวดเร็ว 1,000 ลบ กับ7 2 14 254เห็นไหมฮะ 1,000 ลบออกไป154ก็เหลือ846 โอเคนะครับลักษณะข้อสอบ pre-test นะ ครบทั้ง40ข้อแล้ว ลืมนะครับข้อสอบ pre-test เนี่ย ข้อสอบก็เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับทุกๆปีคล้ายๆกันแนวข้อสอบจะเป็นประมาณนี้ เรา เอาเนื้อหาของป.6 ทั้งหมดนะฮะ ครอบคลุมเนื้อหาถึงป.6 ทั้งหมดซึ่งเราต้องคิดทศนิยมได้เห็นไหมฮะมีทศนิยมมีเศษส่วนมีการหาพื้นที่รูปทรงปริมาตรนะครับ มีเรื่องของจำนวนนะ เรื่องของครนหรมอะไรพวกนี้นะครับ นะ ไปทบทวนให้ดีแล้วก็ต้องทำให้เร็วนะครับลักษณะของข้อสอบ pre-test เนี่ย ทำให้เร็วข้อนึงเฉลี่ยไม่เกิน1นาทีนะฮะของเบญจมะเนี่ย40ข้อเขาให้เวลา40นาทีนะครับ งั้นนอกจากจะคิดเลขเก่งแล้วเนี่ยเราต้องเร็วด้วยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ